โซฟิสต์กับการฉ้อฉลทางปัญญา ในสมัยกรีกโบราณ เคยมีนักคิดกลุ่มหนึ่งที่เชี่ยวชาญศิลปะแห่งวาทศิลป์ พวกเขาคือพวกโซฟิสต์ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นครูผู้สอน ผู้มีปัญญา แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าสิ่งที่พวกเขากระทำคือการฉ้อฉลทางปัญญามากกว่า ในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตกาล ประชาธิปไตยทางตรงในเอเธนส์กำลังรุ่งเรืองมาก ผู้คนต้องการทักษะในการพูดเพื่อโน้มน้าวใจในสภาและศาล พวกโซฟิสต์จึงปรากฏตัวขึ้น พวกเขาคือครูผู้รับค่าจ้างสอนศิลปะแห่งวาทศิลป์ หรือการพูดจาโน้มน้าวใจให้ชนะในทุกสถานการณ์ โซฟิสต์ชื่อดังอย่างโปรทาโกรัสกล่าวว่า มนุษย์คือมาตรวัดของทุกสิ่ง ซึ่งหมายความว่า ความจริง ความดี ความงาม ล้วนขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคล ไม่มีมาตรฐานสากลที่แท้จริง แม้จะเป็นผู้สอนทักษะสำคัญ แต่ปัญหาใหญ่ของพวกโซฟิสต์คือ การไม่ยึดถือความจริง หรือความยุติธรรม พวกเขาสอนให้ลูกศิษย์สามารถทำให้เรื่องผิดกลายเป็นถูก ด้วยวาทศิลป์ที่แยบยล โซเครติสและเพลโตนักปรัชญากรีกคนสำคัญ วิพากษ์วิจารณ์พวกโซฟิสต์อย่างรุนแรงว่า เป็นเพียงพ่อค้าแห่งความรู้ปลอมๆ ที่มุ่งแต่ชัยชนะในการโต้เถียง ไม่ใช่การแสวงหาความจริง พวกเขามองว่าโซฟิสต์กำลังทำลายรากฐานของเหตุผลและจริยธรรมในสังคม เพราะเมื่อความจริงไม่สำคัญ สิ่งเดียวที่สำคัญคือใครพูดเก่งกว่า ใครโน้มน้าวได้ดีกว่า การฉ้อฉลทางปัญญานี้เองที่ทำให้สังคมสับสน และเสี่ยงต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะประชาชนถูกชักจูงด้วยคำพูดที่น่าเชื่อถือ แต่ไร้ซึ่งแก่นสารและความจริงใจ เรื่องราวของพวกโซฟิสต์ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับโลกในยุคที่เราเผชิญกับข้อมูลข่าวสารมหาศาล เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่เชื่อทุกสิ่งที่ได้ยินหรือเห็น โดยเฉพาะในยุคที่ เอ ไอ สามารถสร้างข้อมูลปลอมได้อย่างแนบเนียน ในการเมือง การโฆษณา หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน เราต้องพยายามมองหาแก่นแท้ของข้อความ ไม่ใช่แค่ความไพเราะของคำพูด หรืออารมณ์ที่ถูกกระตุ้น แล้วกลับมาให้คุณค่ากับการแสวงหาความจริง ความถูกต้อง และความยุติธรรม เหนือกว่าชัยชนะชั่วคราวจากการโต้เถียง หรือหากเราใช้คำพูดในการโน้มน้าวใจ ควรทำด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว พวกโซฟิสต์ทำให้เราตระหนักถึงพลังอันมหาศาลของคำพูดและการสื่อสาร ซึ่งเปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าอยู่ในมือของผู้ไร้ซึ่งคุณธรรม ก็อาจนำไปสู่การบิดเบือนและทำลายล้าง แต่หากอยู่ในมือของปัญญาชน ก็สามารถนำไปสู่ความเข้าใจ สันติสุข และความก้าวหน้าของสังคมได้เช่นกัน